ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาเฮียอ้วนนะครับคุณผู้ชมครับ ร้านนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาที่อร่อยนะครับ เปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลานะครับ เวลา 11 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา หยุดทุกวันอาทิตย์นะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาเฮียอ้วนนะครับ นี่นะครับพ่อค้ากำลังลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวอยู่ พ่อค้ารูปหล่อทำก๋วยเตี๋ยวอร่อย นี่ก็เป็นเมนูนะครับ เส้นเล็ก 40 พิเศษ 50 นั่นเองนะครับ นี่เป็นบรรยากาศภายในร้านนะครับ ของก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาเฮียอ้วนเมืองศรีสะเกษครับ มาแล้วนะครับ นี่ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาเฮียอ้วนของเรานะครับ โอ้โห น่าทานมากๆนะครับคุณผู้ชมครับ ดูครับ คุณผู้ชมก็ดูเครื่องนะครับ มีหมูยอ มีลูกชิ้นปลา แล้วก็มีหมูต้มนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นร้านอร่อยเด็ดในเมืองศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับ ดูครับ ลูกชิ้นปลาแท้ๆเลยนะครับ ไม่มีรสคาวเลยครับ ดูครับ เอาละ เดี๋ยวผมจะมาชิมให้ทุกท่านดูนะครับทีนี้ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับทีนี้ มาชิมกันดูนะครับ ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาเฮียอ้วนนะครับ น้ำซุปอย่างนี้เลย ทีนี้มาลองลูกชิ้นปลานะครับ คุณผู้ชมครับ ลูกชิ้นปลาหอม หอมเนื้อปลามาก อันนี้เป็นหมูต้มนะครับคุณผู้ชมครับ หมู ซึ่งทุกวันนี้ก๋วยเตี๋ยวที่หมูต้มแล้วเนี่ยหาทานยากมากในเมืองศรีสะเกษ ปกติเราจะเห็นเป็นหมูสดเลยนะครับ หมูสดแล้วก็ลวกๆ อันนี้คือหมูต้ม แล้วก็จะมีหมูยอนะครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวจะใส่หมูยอด้วยนี่ครับ นี่ครับหมูยอ อร่อยเด็ดจริงครับคุณผู้ชม ที่ผมชอบก็คือลูกชิ้นปลานี่แหละครับคุณผู้ชมครับ อร่อย สรุปว่าสุดยอดมากนะครับคุณผู้ชมครับ ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาเฮียอ้วนเมืองศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับ ผมต้องขอตัวทานแบบอร่อยอร่อยนะครับ ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ